สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์วงเทศ ชั้นป .5/3 เลขที่ 20 แล้วในวันนี้หนูจะมาแนะนำ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก หนึ่งในนั้นก็คือโคลอสเซียม ในประเทศอิตาลี โคลอสเซียมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในการทัวร์ของอิตาลี ที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์อีกหลาย ๆ เรื่อง ที่มีฉากต่อสู้ในสนามประลอง โคลอสเซียมเป็นสนามกีฬากลางแจ้งในกลางกรุงโรม ซึ่งประกอบไปด้วยอิฐและหินทราย วัดโดยรอบได้ประมาณ 521 เมตร สูง 57 เมตร ใช้เวลาในการสร้าง 10 ปี สามารถจุคนได้ถึง 50,000 คน เป็นไงบ้างคะ น่าไปเที่ยวใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนอย่าลืมไปหาประวัติของ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ